ก็ไม่ได้จริงครับ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn.
แต่ดูแลคุณได้นะ
สวัสดีครับคุณแอนดิว
ครับว่าไงครับ
ผมเพิ่งเตือนคุณไปแมปแมปคุณเอาอีกแล้วเหรอ
คุณวากิว มันรู้ได้ไงวะ
ฮะ
ผมยังไม่ทันทำเลยนะครับคุณวากิว
คุณพูดมาสิ อะไรครับ
ผมไม่ได้ท
ล่าสุดคุณอยู่ตกปลาน้ำตื้น
ไม่ ไม่ได้ไปฟาร์มกัน
ำล้อทองปุ๊บใช่นะพี่เหมือนเดะนะพี่ถ้าล้อทอง
ใช่เลยใช่เลย
ตำรวจแทบงงอ่ะผมว่า
มันแหละมันลุมกูแหละเท่านั้นอะ
แล้วเน้นแค่ทางตรงไม่ต้องเลี้ยวนะพี่รู้รู้ของ
เลี้ยวอย่างกับสิบล้อเนี่ยคันเนี้ย เลี้ยวไม่ไป
ขี้กิวมาทำเหี้ยกูถามแม่งก่อนดิเริ่มฉุน กิวน้อง
สวัสดีครับคุณแอนดิว
เองทำอะไร เองทำอะไรเอง
ครับคุณแอนดิว
คุณทำอะไรคุณ
ผมคุยธุรกิจหน้าบ้านอยู่ครับ
หน้าบ้านไหนครับ
อะไรนะครับคุณแอนดิว
คุณรู้ไหมเนี่ยคุณที่คุณดิสผมเนี่ยมันเกิดมันเกิดปัญหาคือแหละถ้าคุณทำอย่างนั้นอะ
ไม่ คุณฟังสิ
มีให้รันเต็มเลย
ผมแก้ต่างให้คุณแล้ว
แก้ต่างว่าอะไรครับให้ผมดูแย่กว่าเดิมหรือไงครับหรือไง
ว่า ผมไม่ได้แก้ต่างให้คุณดูแย่ครับ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยน้อง
ผมผมบอกเขาตรงๆว่า
คุณแก้ต่างว่าไงบ้างครับ ว่า
คุณเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ตอนเนี้ยคุณพร้อมที่จะปรับนิสัยเพื่อคนบางคนแล้ว
แล้วตอนนี้อ่ะ
ไอเดียว
ผมแก้ต่างให้คุณดูดีขึ้นมาแค่นั้นแหละ
เลิกคุย
นิดหนึ่งใช่ไหม
คุณต้องยอมรับอดีตตัวเองครับเพื่อให้ปัจจุบันมันอยู่ดีครับนั่นแหละ
ได้ครับคุณวากิวผมรองรับอดีตได้อยู่แล้วครับว่าตอนนี้มันเป็นปัจจุบันครับตอนนี้
ถูก ถูกครับ เพราะที่ผมเพราะสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมพูดมันคืออดีตครับคุณอย่ามาหมกมุ่นกับปัจจุบันครับผมแก้ต่างให้คุณแล้วแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ ได้ครับได้เลยขอขอบคุณมากคุณคุณวากิวแล้วเจอกันครับ
อยู่ ผมผมอยู่ที่คุณครับผมผมแก้ต่างให้คุณแล้วอยู่ที่คุณว่าจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองไหมครับแค่นั้นแหละ
เอ้ยน้อง
ได้ครับคุณวากิว
เอา สองลายน้อง
ได้ครับถือว่าผม
ได้ครับคุณวากิว
สองลาย
ช่วยคุณ ได้ครับเออหกล้านนะค่าช่วย
โอเคครับคุณวากิว โอเค ถ้าละอะ อะไรนะพี่
มาขึ้นมา สวัสดีครับ
โอเคครับ
น้องน้องผมจะคุยด้วย
หึ
ครับ
ฮะ
หึ อะอะไรพี่
เป็นมิตรใช่ไหมครับหรือมิจฉาชีพครับ
เป็นมิตรตอรอครับไม่ใช่มิตรจอจานนะครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
ใช่ครับใช่
เสียว
มันก็จอด ตัวเลย
เสียวสันหลังกันอยู่วูบเลย
อันนี้มาตกปลากันสองคนเหรอครับ
เปล่าครับมามากินข้าวกันครับอืม
มากินข้าวอ๋ออร่อยไหมครับนี่
อร่อยครับปูกับหอยที่นี่อร่อยมากครับ
ใช่อ่าอ๋ออร่อย
กินแบบดิบๆเลยเหรอครับ
อันอันอันนี้คุณตลกหรือเปล่าครับนี่ คุณอันนี้คุณกวนใช่ไหม
<laughs> ไม่จริง
อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
อ่าชื่อยูไดครับ
นั่นชื่อกูเกิล
ชื่อได้ เอ้าอันนี้คุณแค่แค่แรกเจอคุณก็โกหกผมแล้วครับนี่
ไม่ได้โกหกก็ยูไดก็คนที่โดดลงไปเมื่อกี้ไงครับ
อ๋อแล้วแล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเนโกะครับ
เนโกะ
อันนี้ว่างกันเหรอครับถึงได้มาแบบว่าทักทายประชาชน
ใช่ครับ
เป็นประชาชนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อะไรนะใช่ครับเป็นประชาชนครับ
อยากมีผู้ชายผมขาวๆดูแลไหม
อืมต้องมีคนดูแลด้วยเหรอ
แบบว่าเผื่อ อยากได้แบบว่า แบบมีฝีมือแบบน้องผมดูแลอะไรเงี้ย
มีฝีมือนี่คือฝีมือด้านไหนครับ
ทุกด้านครับเก่งทุกด้านเลยน้องผมอะ
อ๋อ ตั้งแต่มานี่นี่หาเงินได้เท่าไหร่แล้วครับนี่
ว่า
ก็
ว่าไปน้อง
ตอนนี้มีอยู่สองครับ
สองล้านเหรอครับ
สองแสนครับ พอดีมันแบบว่ามันมันด้วยความที่ว่า เงินมันใช้แบบว่า
อ๋อ
จ่ายกงจ่ายแกงหมดแล้วครับไม่ค่อยมีของส่วนตัวเงินส่วนตัวครับ
มัน อืม อ๋อครับผม
ใช่ครับ ถามว่าที่พี่พูดมาว่าเก่งทุกเรื่องมันก็ไม่ได้จริงครับ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn.
แต่ดูแลคุณได้นะ
สวัสดีครับคุณแอนดิว
ครับว่าไงครับ
ผมเพิ่งเตือนคุณไปแมปแมปคุณเอาอีกแล้วเหรอ
คุณวากิว มันรู้ได้ไงวะ
ฮะ
ผมยังไม่ทันทำเลยนะครับคุณวากิว
คุณพูดมาสิ อะไรครับ ล่าสุดคุณอยู่ตกปลา
ผมไม่ได้ท
ไม่ได้ไปฟาร์มกันเหรอครับ
น้ำตื้น
ำอันนี้คุณเอาข่าวนี้มาจากไหนครับ
ผมผมพูดยังไม่ทันขาดคำครับอ้าวก็พี่แกนโทรมาบอกผมเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับคุณคุณวากิวคุณใช่คุณเริ่มเหลี่ยมกับผมแล้วครับอันนี้
ผมไม่ได้เหลี่ยมครับแต่ผมเพิ่งเตือนคุณไปเมื่อกี้
พี่นีแกนอยู่กับผมโทรศัพท์พี่นีแกนอยู่กับผมพี่นีแกนจะโทรหาคุณได้อย่างไร
คุณยังเอาอีก คุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับโทรศัพท์มันอยู่ที่ตัวครับพี่แกนโทรมาบอกผม
โทรศัพท์มันอยู่ที่ผมครับพี่นีแกนแบบว่าฝากไว้ที่ผมครับ
คุณเดียวกันเขาไม่โกหกกันหรอครับเป็นสายกันครับฮัลโหลโทษที
ผมมาซื้อแคปครับคุณคุณคุณวากิวผมมาซื้อแคปครับคุณวากิว
เรียกกันเอาเองครับ คนเขาเป็นสายกันครับโทษทีเนาะ
คุณวากิวผมมาซื้อแคปกันครับ
ไม่ซื้อแคปครับผมฟังอยู่เนาะ พี่แกนเขาเปิดลำโพงให้ฟังเมื่อกี้
<laughs> อ่าแล้วเอาเอา
มีชอบยังไงฮะ
เอาเอางี้ดีกว่าคุณวากิวถ้าสมมุติคุณไม่เชื่อใจกันหรือว่าคุณจะดิสกันหรือเอาแล้วแต่เลยครับคุณ
มึงกูเหลือเบ็ดอีกหกอันเอง
เอาตามที่คุณว่าอะไรก็ได้
แต่ครับว่าคุณเปลี่ยนได้แต่คุณต้องเลือกนะครับ
รถเมล์
ในรถไม่เหลือแล้ว
ผมเลือกอยู่แล้วครับ เพราะผมไม่ทำให้
ถูกครับ
เหลืออยู่
แบบว่า มันผมตัวผมดูแย่แล้วเข้าใจไหมคุณวากิว
ใครครับ
กูกำลังคิดอยู่ว่ากูซื้อ
เรื่องแค่นี้มันทำได้อยู่แล้วครับ
ซื้อมาสี่สิบอันหรือเปล่าทำไม
เลือกใครครับ
เข้าใจไหม
มันไปไวจังวะ
เอาไปนว่าเดี๋ยวผมขอซื้อแคปเหมาแคปก่อนเดี๋ยวค่อย
พูดแปลกๆครับ
เมาแคบ
ไอ้นี่กันไปโอเคครับ
คุณลังเลเหรอ
กูว่ากูซื้อมาผิด
เขาจะมาล่อซื้อเราปะ
พี่นิแกนไอกิวบอกว่าพี่โทรไปหามันอะ
กูจะโทรหามันได้ไงกูกูอยู่กับมึงตลอดเนี่ย
<laughs> คุย
หูมันดีนะ
ใช่ครับ นั่นแหละครับ ก็ผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องแล้วผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เก่งเลยครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องความรักครับเพราะที่ผ่านมาผมเสียใจตลอดเลยครับ
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ลองถามคนข้างๆดูครับเผื่อจะมีประสบการณ์เยอะกว่า
ใช่เหรอครับ
ก็หมายถึงคนนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อก็เห็นเรียกพี่ก็คิดว่าแบบอายุมากกว่าเราจะมีประสบการณ์เยอะกว่าน่าจะสอนน้องได้
ผมแค่สงสารน้องเฉยๆไงครับที่ผ่านมาน้องโดนทิ้งโดนทำร้ายอะไรเงี้ย
อ๋อครับแล้วคือสรุปแล้วมาตรงนี้นี่ต้องการอะไรครับความรักหรือแคปพีครับ
ต้องการ <coughs>
จริงๆเราก็สำคัญแค่นั้นแหละครับ
ไม่ใช่ครับ
พอเข้าใจครับพอเข้าใจ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผม
ใช่ครับเมื่อกี้แบบมันมีคนมาแบบปั่นประสาทพวกผมอยู่ครับตอนเนี้ย
น้องมันโทรมาปั่นครับผมก็เลยปั่น ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
แม่ผมอันนี้แบบว่า
อืม
พวกผมก็ต้องบอกบอกปัดเป็นธรรมดามันก่อกวนอะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าขายให้เอาไหมครับ
อืม
ไม่เอาครับไม่เอา
อ๋อ
อุ้ย
ใช่ครับ
แต่ให้ฟรีเอาใช่ไหมครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่มึงเขาไม่เอาฟรีหรอกเขาไม่ขายด้วยเอ้ยเขาไม่ซื้อด้วยเขาเตรียมควักอาวุธแล้ว
เอางี้ดีกว่า พวกผมอ่ะไม่ได้หวังอะไรเลย
โอเค รู้เรื่อง
ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลองกิฟเบ็ดกับเหยื่อให้น้องผมดูดิครับน้องผมจะช่วยตก
อ่ะ สู้ๆเพื่อน
พี่นีแกนทำเพื่อ
ไม่เป็นไร
แบบว่า
เฮียอะไรอ่ะพี่
ครับมัน
อยากได้ผู้ชายแบบตั้งใจทำงานไหมล่ะ
พี่นีแกนทำทำ
อืม
อือหือ
เฮียอะไรพี่
ผมว่าคุณเอาเวลาไปส่งเงินแก๊งส่งของแก๊งดีกว่ามาช่วยเหลือนี้นะ
พี่นี่แกนพี่พี่พี่
มาทางขยันซะด้วย
พี่ไม่ถามสุขภาพคุณนะพี่
คือพวกผมสองคนแบบกรณีพิเศษไงไม่ต้องส่ง
อ๋อ
เมื่อกี้น้องคุณบอกว่าต้องส่ง
หมายถึงว่าเดือนนี้ต้องส่งเดือนหน้าไม่ต้องส่งแล้ว
ใช่ครับหมายหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้ผม
อืม
<coughs> ส่งส่งครบครบแล้วครับก็เลยแบบว่าว่างใช่ครับ
อ๋อ
ว้าวเวอร์
แต่
ใช่ครับใช่
จัด
เพิ่งต้นแต่มันเพิ่งต้นเดือนพฤษภาเองนะ
ใช่ครับส่งส่งแล้วครับส่งครบแล้ว
โอ้แปลว่าดองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่า ใช่ครับใช่ฟาร์มเผื่อครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะได้สบายสบายครับชิว
อืม แล้วนี่กะจะไปทำอะไรครับในเมื่อมันชิล
ๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับพอดีอืม เนี่ยครับก็มา เนี่ยมากับพี่ครับ
อืม
ใช่ครับมัน
มากันโจรให้ไงครับแบบว่าเปิดมีจงมีโจรเงี้ย
ใช่ครับ
อ่า
อืมมึงคิดดูว่า
ที่แรกนึกว่าจะเป็นโจรเองซะละ
โอ้ย
มึงคิดมึง
ฮะ
อันนี้หน้ามันให้
คิดดูว่าแก๊ง
ไม่คือหน้าตา
แล้วครับเนี่ย
ของผมเนี่ยมันเหมือนโจรตรงไหนครับนี่
โอ้โหขับแท็กมาอยู่ดีๆมาจอดเป็นร้อย
ไม่ครับเขา
มึง
โอ้โหมีเป็นสิบคันไม่จอดจอดคันนี้
ไม่ไม่หมายถึงว่า หมายหมายหมายถึงเข้าใจได้ครับว่าเป็นแท็กแต่ถ้าสมมติลงมาปุ๊บมันเห็นหน้าตาแล้วมันก็มันมันหน้าตาเหมือนโจรเหรอครับนี่อันนี้
หนวดเขาพวกผม
ขอขอขอสอบถาม
อืม
ก็ไม่มีนะที่จริงแล้วอะ
หน่อยได้ไหม
ก็ไม่ได้สายตาดีขนาดนั้นนะครับ
มึง แก๊งแก๊งโจรสลัดอะมึง
เอ๊ะอะไร อะ
โอ้
อุ้ย
แปลก
พวกผมมารถครับ
ปกติแก๊งโจรสลัดปกติไม่ค่อยขโมยของครับขโมยใจอย่าง
ๆอ่า
เนี่ย
เดียวครับ
มึงคิด
อือ
แต่ปกติจะโดน
ดูเขามาเขาเขามาแถวแบบว่าแม่น้ำเนี่ยถิ่นเขาเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
อือ เขาลากเราลงน้ำนะ
ใช่ไงถิ่นเขาเลยเนี่ยแถว
พี่นีแกน
ผมเป็น
นั่น
ผมว่าไม่
แม่น้ำอ่ะเขา
ฉลามเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ขโมยปงขโมยปลา
พี่แกผมว่าไม่น่าใช่ว่ะไปดีกว่าวะพี่
อืม
ไปดีกว่าพี่ปั๊บพี่ไปดีกว่าวะ
แต่ว่าจะมาช่วยแบบดูแลดูดิ คือทำกับน้องผมได้ลง
อ่ะอย่างนั้นอยู่ก่อนครับ ช่วยช่วยพาไปขายปลาได้ไหมครับ ไหนๆก็มาแล้ว
ไม่
เอาถ้าถ้าถามว่าได้ไหมอ่ะมันได้อยู่แล้วครับแต่ซึ่ง
ไง ได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้วครับแต่
อีกสองรอบเอง
นี่พวกคุณเห็นพวกผมเป็นปลาฉลามใช่ไหมเนี่ย
ถามว่าได้ได้ไหม ใช่ครับ
ฮะ
ปลาฉลามมันชอบงับคุณนะครับ
ใช่ครับ โอ้
อ๋อครับ
ไม่เล่นต่อด้วยนะไม่ชงให้แค่นั้นแหละ
โอ้
นี่โดนปล้นกันบ่อยไหม
อืมไม่เคยโดนปล้นตรงที่ตกปลากับที่ขายปลาแต่เคยโดนปล้นที่อื่นครับ
อืม
เคยครับที่ตกปลาเนี่ยแหละครับ
ที่ไหนครับขอขอซิมเพิล
เออค่ะที่ซ่อมไฟครับ
เฮ้ยพี่นี่แกนวันนั้นใช่ใช่วันนั้นที่เราไปกันสองคนใช่ป่าวะ
นั่นก็โดนเหมือนกันครับ นั่นไง
เออใช่วันนั้นมีสองมีสองคนมึงแล้ววันนั้นน่ะมีคนหัวขาวคนหนึ่ง
คนนี้แน่เลย
อุ้ย
อ่ะ
อ๋ออ๋ออันนั้นผมเองแหละครับ
ใส่หน้า ใส่หน้ากากแบบใส่หน้ากากผีอะมึงกูแบบเห็นหัวขาวจะแลบออกนอกหน้ากากมาแบบโอ้โห
ผมของผมเองแหละ โอ้โห พี่ พี่ผมผมหรือเปล่าวะพี่
เนี่ย
ขับเบลเลอร์มียางบนหลังรถอะ
คือคือตาดีจัด
อืมชัดเลย
โอ้
เหมือนรถกูเลย
เออ
อาวุธอะไรครับขอทราบได้ไหมเผื่อจะตรง
คนหนึ่งถือปากหลำแดงอีกคนหนึ่งถือมีดครับคนถือมีดนี่คือมีปืนด้วยครับ
ใช่เหรอชัดเลยครับผมมีแค่ปากหลามเขียวอะครับสองคนเนี่ยรวมกันเนี่ย
อืม นะครับของผมก็มีอันเนี้ย
<laughs>
อืมอืม
แยงตา
อืม
โอ
ตกใจ้ ตกใจ
อาวุธลำแสง
ไม่ไม่ใช่อะไรนะมึงจะให้เขาไป
ขอบคุณมากครับ เอ่อสู้ๆนะครับ
เอา
คุณสองคนแล้วก็
ไปขายปลาก่อน
ไม่ถ้าสมมุติผมไปกับคุณผมได้อะไรครับ
เออขายให้สองเม็ดก็ได้อะ
ได้อะไร ไม่ผมไม่ได้ต้องการแคปตรงผมต้องการผมไม่ได้ต้องการของครับ
เอ้า มาซื้อคัมภีร์ไม่ใช่เหรอครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติผมผมพาคุณไปขายอันนี้คือคือหมายถึงว่าผมดูแลคุณนะ
อ่ะโอเค
กลับกันคุณมาเป็นแบบว่าคุณมาดูแลผมแทนได้ไหม
ฮะ สภาพยังให้คนอื่นดูแลจะไปดูแลคนอื่นรอดเหรอครับ
เฮ้ยงั้นป่าพี่ไปดีกว่าเว้ย
โอเค
พี่แกนป่าพี่
มึงกูเห็นรถมึงจะจมน้ำอยู่แล้วอะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวชนสองคนนี้ตกน้ำเลยพี่
ครับเจอกันครับเจอกันครับขอโทษแทนน้องนะครับ
พี่ที่แกนเดี๋ยวชนสองคนนี้ตกน้ำเลยพี่ให้เขาเดินกลับ
จริง
มึงขยับรถหน่อยดิกูเห็นรถมึงจะตกน้ำอยู่แล้ว
เหมือนมาโดนด่า
โอ้
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
รอบเดียว รอบเดียวไม่ได้เหรอรอบ
อะไรนะ
ก็ถือบอกครับถ้าสมมุติมันดิวเข้าตกลงกันเมื่อกี้ถือว่ามันก็โอเคครับ
เดียวรอบเดียว
เอางี้เอางี้
เดี๋ยวซ่อมรถให้ครับเพราะว่าเป็นช่าง
ไม่ไม่เอางี้ฟังฟังห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ครับถ้าเกิดจะให้ไปเฝ้าอ่ะเบอร์
ดูแลไม่ได้ไม่ได้เป็น ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์แค่นั้นอ่ะ
ได้ครับอีกสองรอบเอ้ยอีกรอบเดียว
ไม่มีใจอยากจะทักมานะครับ
โอเค แค่นั้น
มี
มีปะ ครับ
ส่งไม่เล่นเลยว่ะ
รอเหี้ยเลยพี่สัตว์เหมือนมาให้โดนด่าเอาตรงๆเลย
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไหมแนม แต่แบนบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.